ตั้งตัวครับ น้องดิวมาอยู่ในสตูดิโอของเราเรียบร้อยเอ้ยสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่กอล์ฟครับ
ครับ เราคุ้นเคยกันดี วันนี้เปื่อยใช่ไหมครับ
นิดหน่อยครับผม
เป็นไรครับ
เอ่อ
เป็นไรครับ
เป็นเป็นมันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบ
ถาม ถามก็แบบเอ้ยเป็นไรวะ
เฮ้ย มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากแต่ว่าอยากให้ทุกคนระวังอยากให้ทุกคนระวังในอาหารการกินให้ดี
อ้าว หรอ
เพราะว่าผมไปบังเอิญไปทานแมลงทอดมา
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแมลงทอดเนี่ยมันผสมอะไรบ้างมันมีสับมายังไงอะไรไง
อืม อืม
มันก็เลยเส้นเสียงอักเสบมันอักเสบมาจากหลอดอาหาร
จริงเหรอ
ใช่
คือแล้วเราคิดว่าเป็นไอ้เพราะแมลงทอดเลยครับ
น่าจะน่าจะครับ
น่าจะเพราะว่าวันนั้นไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากแมลงทอด
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
เออแล้วก็เลยไปตรวจคือมันมาจากเส้น
ส่วนแล้วมาจากหลอดอาหารครับ
จาก หลอดอาหาร
แล้วมันก็ลามมาเรื่อยๆจนถึงเส้นเสียงตอนนี้เป็นอยู่เพดานอ่อนเพดานอ่อนแล้ว
อืมอืมแล้วเดี๋ยวคือมันมันมีอาการมานานยัง
โอ้ยแป๊บเดียวเมื่อวาน
เมื่อวาน
แบบเฉียบพลันครับ
ครับ
อันนี้รายการสัมภาษณ์ อันนี้สัมภาษณ์นี่สัมภาษณ์รายการผมเลยครับผม
เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเข้าเรื่องเพลงกันเอออยากรู้อยากรู้อ่าโอเคโอเคหายไวๆกันแล้วกัน
อ๋อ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  ไม่กายป่วยใจไม่ป่วย
อะไรนะครับ
กายป่วยใจไม่ป่วยครับแม่
โอ้ยอ้อนขนาดนั้นอ่ะวันนี้มาพร้อมกับเพลงใหม่บรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำ
ใช่แล้วครับ
ดูชื่อเพลงฟังแล้วก็ฮึกเหิม
เป็นไงล่ะ
ฮึก
สยิวกิ้วไหมครับ
เออ
นี่ชื่อเพลงเป็นแบบนี้เนี่ยแต่อยากให้ลองฟังเพลงดีๆเพลงนี้เนี่ยผมจะบอกว่าเพลงนี้มันเตือนสติผมได้เลยนะ
ครับ อืม
เพราะว่าเวลาผมจะทำอะไรอย่างเช่นเนื้อเพลงมันจะเล่าประมาณว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเผลอปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์เนี่ยสมมติอยู่กับคนที่ชอบสองต่อสองและสุดท้ายแล้วบรรยากาศพาไปเฮ้ยเหลือกันอยู่สองต่อสองแล้วตามองตากันเฮ้ยอยากจะสารภาพรักกับเขามากคืนนี้อยากจะบอกสิ่งที่มันอยู่ในใจตอนนี้ออกไป
ครับ อืม อืม อยากให้เห็นหน้าดิวนะครับ ตอนนี้ดิวแบบเฮ้ยอยากบอกจริง
อ่า เออินมากไงอินมากไง
อ่าเอออินอิน
พอพอพอเข้าเพลงต่อนะครับผม
เอออ่ะ
พอเรามีสิ่งที่อยากจะบอกไปปุ๊บเนี่ยอยากจะบอกรักเขามาก
เออ
เพลงนี้มันก็เลยมันก็มีท่อนฮุกของเพลงลอยออกมาว่าโอกาสเพลี่ยงพล้ำมันสูงจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดฉันเผลอบอกรักเธอออกไปเนี่ยโดยที่ฉันเอาแค่อารมณ์ตอนนี้เนี่ย
ครับ
ฉันจะถูกเธอหาว่าฉันเป็นคนใจง่ายหรือเปล่าแล้วมันก็จะย้อนกลับมาถามตัวเองเนี่ยมาบอกตัวเองว่าเฮ้ยดิว
อืม อืม
เวลาจะทำอะไรเนี่ยเวลาจะพูดคำว่ารักออกไปเนี่ยต้องใจเย็นๆนะคำว่ารักมันหมายถึงทั้งหัวใจที่เราจะให้เขา
อืม อ
เราแน่ใจหรือยังว่าเรารักเขาจริงๆถ้าพูดออกไปเนี่ยเราอาจจะเสียคนได้
ื ม ผมว่ามันต้องเป็นเรื่องจริงครับคุณผู้ฟังที่เกิดขึ้นกับดิว
นะผมว่าผมว่าผมว่าไม่ใช่แค่เกิดขึ้นกับผมด้วยพี่ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเป็นแบบนี้ผมว่าพี่กอล์ฟน่าจะเคยเคยเคยแอบชอบใครไหม
เออ เออ มีครับมีครับ
อ่าแล้วเคยแบบเฮ้ยอยู่กันสองต่อสองแล้วแบบเฮ้ยอยากจะสารภาพรักออกไปอ่ะ
ผมชวนกินตลอดแหละ
กินอะไรพี่
กิน
ข้าว
เออ กินข้าวตลอด
จ้า
เออ ประมาณนั้น แต่ว่าบรรยากาศชวนเพลงพำเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าเรื่องของดนตรีมันเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆ
ใช่ครับ
ฟังสบาย
โอ้ยนิดหน่อยไหมเหรอ
เยอะเหมือนกันไหม
สำหรับผมผมว่าผมว่าเยอะเลยล่ะครับ
เพราะปกติอะถ้าถ้าฟังเพลงดิวมาแต่ก่อนก็จะเป็น
นึกถึงดิวจะนึกถึงไอ้คนคนหนึ่งที่มันไม่เคยสมหวังกับความรักสักทีจะเศร้าจะโอ้โหหม่นหมองประคองอารมณ์ก็คือเป็นตัวแทนของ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 เอ่
เออ
มุมคนที่มีความผิดหวังมีความอกหักมีความ
อ่า ผิดหวังในความรักตลอด
ถูกต้อง
เออดูแบบเจียมเนื้อเจียมตัวตลอดประมาณนั้น
ใช่ ครับแต่มาอัลบั้มนี้เนี่ย วิธีคิดจะเปลี่ยนไปวิธีคิดของของแนวเพลงต่างๆจะเปลี่ยนไปถึงถึงแม้จะเป็นเรื่องเศร้าแต่เราก็จะมีมุมดีๆในเรื่องเศร้านั้นอยู่ที่เราหยิบยกเอามาพูด
ครับ อืม อืม ทำไมมันถึงเปลี่ยนให้มันดูสนุกสนานขึ้นเพราะว่าอะไรหรือว่าคุยกับพี่ๆเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดิวโตขึ้นอย่างนี้ด้วยป่ะ
ด้วยด้วยอย่างหนึ่งเพราะว่าอัลบั้มนี้เนี่ยผมได้รับโอกาสที่ดีจากพี่ผู้ใหญ่ทุกคนมากๆเลยที่ที่ให้เราเข้าไปเข้าไปคุยงานด้วยเข้าไปประชุมด้วยว่าเฮ้ย
เออ ครับ อืมอืม
มาคุยกันมาคุยกันมาแชร์ไอเดียกันว่าแล้วก็มามามาดูทัศนคติของกันว่าเฮ้ยเรามีความคิดต่อสิ่งที่เราจะทำแบบไหน
ครับ อ่า
และเขาก็มองนะว่าเฮ้ยเราก็ไม่ใช่คนที่
เป็นคนสนุกอ่ะเออ
อ่า เป็นคนแบบว่ากวนๆด้วยซ้ำเป็นคนที่แบบคุยเฮฮาด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเอามุมนี้แหละมุมนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าจะหยิบยกขึ้นมาพูดและน่าจะทำให้เราเอ่อได้เพลงที่เหมาะกับตัวเรามากที่สุด
ครับ อืมอืม อืม อืม
แต่ว่าแต่ว่าไอ้เพลงเศร้าเนี่ยพวกเพลงเศร้าพวกเพลงช้าอะไรเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่เหมือนเดิมก็คงจะยังไม่ทิ้งอัลบั้มนี้ก็จะมีแน่นอน
ก็เลย ครับ อืมแต่ว่าเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงแรกก่อน
ใช่
แล้วก็เป็นแนวแบบป๊อปลาตินใช่ป่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ป๊อปลาตินของเรามันคือถือว่าแปลกใหม่ไหมในการร้องเพลง
แปลกใหม่สำหรับผมแปลกใหม่มากคือตอนที่คุยกันเนี่ยเราก็มีการ
เออ
หาแนวดนตรีว่าเฮ้ย
ครับ
จะเป็นแบบไหนดีผมก็ได้บอกพี่ไปว่าเฮ้ยพี่ผมชอบเครื่องดนตรีน้อยชิ้นนะผมชอบความเป็นอะคูสติกนะผมชอบเอ่อเครื่องดนตรีน้อยๆเพื่อที่ผมจะได้ร้องและสื่อสารนั้นออกไปได้เต็มที่นะ
อืม อืม ครับ
เขาก็เลยแบบเออโอเคงั้นเราจะยืนพื้นที่อะคูสติกอะคูสติกแต่ว่าความอะคูสติกเนี่ยมันจะต้องมีความหลากหลายของมัน
อืม มันก็จะมีแยกออกไปเยอะเลยนะเอ่อ
ใช ก็ต้องเอา แนวดนตรีต่างๆแปลกๆใหม่ๆเนี่ยเข้ามาผสมเพื่อให้มันไม่เลี่ยน
อืม
ครับผมอย่างเพลงนี้เนี่ยเราก็ได้นำสไตล์ดนตรีของความเป็นละตินมีความเป็นเม็กซิกันมีกลิ่นอายของทะเล
ครับ อืม
สายลม
อืมอืม
แสงดาวพระจันทร์
ครับครับ
ครับผมมันก็มันก็จะ ได้ความแปลกใหม่มากขึ้นสำหรับผม
เรื่องนี้เรื่องดนตรีมีใครมาช่วยเพิ่มเติมไหมครับ
เอ่อพี่โปรดิวเซอร์หลักของผมเลยคนที่ดูภาพรวมอัลบั้มนี้นะครับผมคือพี่โจพี่โจเหมือนเพชรอมระคือเป็นคนเป็นคนเป็นคนแต่งเพลงเป็นคนทำเพลงพูดไม่คิด
ครับ อืม อืมอืมอืม
ตอนนี้เราทำเพลงสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็นของโซคู
ครับ
อยู่ตอนนี้อันดับ
โอ้โหติด
ดังมาก
ดังเรื่อยเปื่อยมากกับเพลงนี้
แล้วก็แต่แต่สำหรับเพลงนี้เนี่ยเพลงนี้คนคนคนแต่งเพลงนี้ทำเมโลดี้และทำนองเนี่ยครับคือพี่ปอนธนาลวสุด
อืม
คนนี้เป็นโปรดิวเซอร์มือทองอยู่แล้ว
อืมคนนี้พูดชื่อมาก็ทุกคนร้องจี๊ดอยู่แล้วเออ
ถูกต้องเลยนะครับผมแล้วก็เป็นคนแต่งเนื้อเป็นพี่ตู่กับพี่เต๋าโหคนนี้ก็สองคนนี้ก็โอ้โห
ครับ วงนั่งเล่นปะใช่ไหมเออ
ถูกต้องพี่ตู่พี่ติกับพี่เต๋ากำลังศักดิ์
ครับอ่า
คือ เทพอ่ะ
อ่า
ผมผมผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมแล้วพอได้ได้มาเจอเอ่อผู้ใหญ่ที่มีฝีมือทั้งพี่ๆทั้งสามคนแบบนี้
ครับอืม
นะอัลบั้มนี้เนี่ย มีหลายๆคนที่ที่ที่ ที่เป็นผู้ใหญ่ในวงการเพลงที่มาแต่งเพลงให้ผมผมได้พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กที่เขาแต่งเพลงพวกนี้ไม่สายที่จะรักกันหรือเพลง
อืม อืมครับ
โอ้ยเยอะแยะมากมายมาแต่งให้ผมด้วย
อืมโหรวบรวมไว้เพียบเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ในถ้าสมมติ ถ้าเป็นอัลบั้มเนี่ยมันคงจะใช้เวลาพอสมควรถูกป่ะตอนนี้ออกมาเป็นซิงเกิลก่อน
อืม ใช่ครับ
ซึ่งกลิ่นของซิงเกิลแต่ละซิงเกิลก็น่าจะเป็นแบบนี้ป่ะ <laughs> โทรศัพท์โทรศัพท์
อะไรสั่นเอ่ย
<laughs> แหม ก็คือเพลงต่อต่อไปนี่มันก็น่าจะเป็นแบบ
แซวแซว ครับ
feel ประมาณฟังสบายแบบนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผมปัจจุบันแล้วก็จะมีความสดใสที่อยู่ในเพลงแต่ละเพลงมากขึ้นด้วย
อืม แล้วมันก็มีจุดเด่นของเรียกว่าเครื่องดนตรีต่างๆ percussion
ใช่ใช่ใช่
หรือ กีตาร์อะไรเงี้ย
มีกีตาร์กีตาร์เนี่ยกีตาร์ที่ผมผมอัดเนี่ยจะเป็นกีตาร์คลาสสิก
อืม
อ่าอย่างอัลบั้มนี้อ่าอ่าอย่างเพลงซิงเกิลซิงเกิลนี้บรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำเนี่ยจะเป็นกีตาร์
ครับ
folk
อืม
แต่ว่าเพลงต่อๆไปเพลงที่ได้อัดไปบ้างแล้ว
ครับ
เนี่ยครับผมจะเป็นกีตาร์คลาสสิกซะส่วนใหญ่
อืม
ครับผมก็จะได้ sound ที่แบบ
แล้วงี้
มันดูมันดูพลิ้วมันดูมันดูมันดูเอ่อมี มีความแปลกใหม่มากขึ้น
อืมเพราะว่าถ้าปกติแล้วเวลาคนนึกถึงเพลงฟังสบายตอนเนี้ยทุกคนก็จะนึกถึงอูคูเลเล่ถูกป่ะป๊อปลาตินเนี่ยมันยังไม่มีใครไม่มีใครหยิบขึ้นมา
อืม ครับผมแต่ลาตินเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นเพลงที่มีความสนุกสนานในตัวมาก
เอออันนี้ ใช่มันจะโยกได้
ใช่ครับมันจะมี groove มันจะมี groove มันจะมี
มันจะเลื้อยได้เออ
groove แล้วมันจะกีตาร์แล้วมันจะพลิ้วมากมันทำให้เราเสพดนตรีได้ชัดเจนขึ้น
เออ ครับผมมิวสิกวิดีโออ่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ยวันที่วันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้จะจะ
ถึงจะได้ดูใช่ไหมครับ
on air ครับผมแต่ว่าไปถ่ายมาแล้ว
อืม
ไปถ่ายทะเล
บรรยากาศอันนี้เออเนี่ยก็เราจะบอกว่ามันต้องเป็นที่ที่ทะเลแน่ๆ
ถ่ายทะเลถ่ายระยองมา ใช่
บรรยากาศพริ้มแน่นอน
ใช่ครับผม
เออแล้วเป็นไงเนื้อหาคร่าวๆของ เอ็ม วี เป็นเป็นเส้นเรื่องปะ
เนื้อหาคร่าวๆของเอ็ม วี เป็นเส้นเรื่องครับเป็นเส้นเรื่องก็คือจะมีพระเอกนางเอก
อืม
ก็พระเอกเนี่ยจะเป็นจะเป็นครูแบงค์
อืม
ครูแบงค์ที่สอนสอนสอนเต้นกับน้องๆเดอะสตาร์อยู่
ครับ
ครับผมและนางเอกก็จะเป็นน้องเฟื่อง
อืม
น้องเฟื่องระดาครับผมก็โอ้ยนางเอกนางเอกน่ารักมาก
เออเออ
น่ารักจริงๆครูแบงค์ก็ก็หล่ออ่ะก็หล่อแต่นางเอกน่ารักมาก
ครับครับ แต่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 ดูไม่ค่อยอินกับครูแบงค์นะ <laughs> แต่นางเอกโอเค
นางเอกน่ารักมากครับผมน่ารักทั้งสองคนเลยแล้วคือตอนถ่ายทำมันจะมีซีนที่พระเอกนางเอกต้องเต้นด้วยกัน
นะ ครับ อืม
แล้วครูแบงค์เนี่ยด้วยความที่เป็นครูใช่เขาสอนนางเอกเต้นน่ะเออ
เขาก็เต้นเก่งอยู่แล้วเอ อ เออ
นอกจากต้องถามพี่แบงค์ว่าพี่พี่พี่ ได้ค่าตัวสอนเต้นมาเนี่ย
<laughs> บรรยากาศก็ถ่ายถ่ายไปเรียบร้อยเดี๋ยว
มาด้วยใจมาด้วยใจ
on air วันที่สามสิบ
เรียบร้อยครับ ใช่ครับ
สิ้นเดือนก็เป็นวันศุกร์พอดีเลย
ถูกต้องครับผม
แล้วตอนนี้ถ้าสมมุติว่า <coughs> คนเขาจะเข้าไปกดดาวน์โหลดดาวน์โหลดอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกได้เลย
อืม
หรือว่าง่ายๆเลย ก็ดอกจันหนึ่งสองสามเก้าเก้าแล้วโทรติดต่อพี่โอเปอเรเตอร์พี่คะผม
อยากได้เพลงดิว
อ่าอยากได้เพลงนี้อ่าอยากได้เพลงบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำเขาก็จะจัดให้เลย
อืม ถือว่ามันเป็นการพลิกไปอีกเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ
ครับผม
ยากไหมถามถามจริงๆว่ายากไหมพอแบบต้องมาร้องเพลงที่มันแบบจากที่ช้าคนรอมันท้ออะไรนะเออเออเออจนกลายมาเป็นบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำอะมันยากมันยากมากกว่าเดิมไหม
ก็ ยากไหมเหรอมันมันต้องทำความเข้าใจมากขึ้น
อืม
คืออย่างตอนแรกๆเนี่ยผมจะเป็นคนติดร้องเพลงช้าไงพอร้องเพลงช้าเสร็จแล้วมันก็จะติดแบบว่าเฮ้ยมัน
อืม มันจะติดมีลูกเอื้อนอะไรอย่างงี้ป่ะเอ่อ
ใช ครับผมมันก็ติดลูกเอื้อนมีเอ่อพอเวลาร้องเราเราร้องเพลงเร็วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกระตานกระแทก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 ก็ส่วนใหญ่เพราะว่า
อ่าเพราะมันต้องใส่อารมณ์ใช่ไหมเพลงช้า
ใช่มันอยากจะบิวอัพเพลงเข้าไปให้มันให้มันสนุกมากขึ้นแล้วมันก็ต้องเลยต้องปรับวิธีการร้องใหม่ให้มันอ๋อมันก็เหมือนการร้องเพลงช้านั่นแหละแต่แค่เราอยู่กับเนื้อเพลงแล้วก็
ครับ อืม
feel ไปตาม groove ตาม beat ของเพลง
อืมอืมอืม
ครับผมก็ อันนี้ได้พี่โปรดิวเซอร์คือพี่โจเนี่ยพี่โจแล้วก็พี่ตีเนี่ยเขาช่วยสอนผมเยอะมากเลยครับอัลบั้มนี้ก็เหมือนแบบเราได้ได้ได้มาอีกอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งคุณครูใจดีมากคุณครูน่ารักมาก
อืม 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 อืม
ครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสมากๆ
ครับผมอ่ะแล้วทีนี้ถ้าจะเข้าไปดูติดตามรายละเอียดอื่นๆช่องทางอื่นๆกับดิวอ่ะติดตามได้ไงบ้าง
ครับ ครับผมเข้าเข้ามาที่ Facebook ได้นะครับตอนนี้มีแฟนเพจของผมครับผมก็เข้าไปที่เอ่อ
ครับ
Dew The Star ห้า
ครับ
แฟนเพจ
หูห้านี่ตอนนี้เขาเก้าแล้วนะใช่ป่ะ
ครับพี่ครับ ยินดียินดีที่พี่ก๊อฟพูดแบบนี้แสดงว่าพี่ก๊อฟยังนึกถึงผมอยู่
เออ เออตอนนี้เขาเก้าแล้วนะ
ยังจำยังจำยังจำกันได้อยู่ดีดีมาก
เออ ดิวเดอะสตาร์ห้า
อ่า
เออ
แต่หน้าเรายังเด็กอยู่นะเออเรามั่นใจนะ
เออเฮ้ยวันนี้จะเคลียร์พี่แล้ววะเออ
<laughs> ใช่
ดิวเดอะสตาร์ห้านี้ Facebook ตอบเองเลยนะครับ
ครับ อ่า Facebook ตอบเองครับ
ครับผมแล้วช่องทางอื่นๆมีอะไรอีก
ตอบเอง ช่องทางอื่นก็จะมี Instagram ครับ Instagram ก็
ครับ
dew underscore inst
D E
w
W
underscore inst ครับผมแล้วก็จะมีเว็บแฟนคลับด้วยครับผมก็
ก็ อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวเดอะสตาร์ ห้า ดอท คอม กับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวกัสโซ ดอท คอม มีสองเว็บ
อืม อันนี้ก็เข้าไปได้
ครับผม ตามตามอัธยาศัย
ตามอัธยาศัยเข้าอันไหนก็เข้าได้เต็มที่
ใช่ครับ ถูกต้องแล้ว
ครับผมพูดถึงแอบพูดถึงซิงเกิลต่อไปหน่อยได้ปะนิดเดียวว่าวางแผนไว้ยังว่ามันจะเป็นเพลง
ครับผม
feel ต่อนะครับคุณผู้ฟังครับใช่ไหม
ครับผม
เอออันนั้นว่ากันไปอ่ะทีนี้ส่งท้ายหน่อยครับอยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้าง
ก็เอ่อก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนนะขอบคุณแฟนๆขอบคุณคนฟังทุกคนขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับทุกคนที่เอ่อให้กำลังใจมาตลอดให้กำลังใจมาตั้งแต่เริ่มทำงานเพลง
ครับ อืม
แรกๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจากใจจริงแล้วก็จะตั้งใจทำงานต่อๆไปไม่ว่าจะยังไงก็ตามคือคนเราทำเพลงอ่ะต่อให้มีคนชอบแค่คนเดียวเนี่ย
อืม อืม
มันก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ได้ทำไม่ได้ทำมาเสียเปล่าแล้วนะ
อืมอืมอืม
ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆยังไงก็ฝากเพลงนี้บรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำไปด้วยแล้วก็ฝากติดตามอัลบั้มเต็มของผมน่าจะปล่อยในช่วงต้นปีหน้าครับผมแล้วก็อัลบั้มนี้เนี่ยที่สำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาผมจะไปโชว์ที่ไหนเนี่ยผมจะมีวง
ครับ
backup ด้วย
เออกำลังจะถามอยู่ว่าแล้วอย่างนี้มันต้องมีวงไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็
อ๋อเป็นเพื่อนๆป่ะ
สเกลเล็กใหญ่จะแตกต่างกันไปจะเป็น
หรือว่าพี่ๆที่อยู่
เป็นพี่ๆที่อยู่ในวงที่ที่แต่พี่ๆแต่ละคนเนี่ยเขาเล่นเขาเล่นกีตาร์ให้ให้
ที่
อัดให้อัลบั้มผมอยู่แล้ว
อืม
ก็คือ sound อัลบั้มเป็นยังไง
อืม
ออกมาก็จะเป็นอย่างนั้น
คือ feel เพลงแบบเนี้ยถ้าสมมุติว่าฟังเล่นสดมันสนุกมากขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ
ครับผม
เออถ้าสมมติฟังในซีดีมันก็สนุกแล้ว
ครับ
ฟังเล่นสดยิ่งสนุกใหญ่เลยเออโหอย่างนี้
<laughs>
เจ๋งนะเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าเออเปลี่ยน
ขอบคุณครับ
character ตัวเองได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว
อืม
เอออ่ะโอเคทีนี้งานอื่นๆเห็นแอบแวบเคยเป็นพิธีกรด้วยใช่ป่ะทาง
ไม่เคยครับเป็นอยู่ครับ
เคยป่ะ ยังยังอยู่ใช่ไหมไม่น่าพูดเก่งชิบเป่งเลย
เป็นอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ <laughs>
<laughs> อ่ะแล้ว
และก็จะเป็นต่อไปด้วยครับ
และอย่างอื่นเนี่ยนะครับจะมีอะไรอีกพี่จะได้เห็นดิวเล่นละครไหมครับ
ครับผมก็ อ๋อตอนนี้มีซิทคอมครับ
ครับ
อ่าซิทคอมเรื่องบ้านนี้มีรักไปรับเชิญเป็นเป็นเป็นนักแสดงรับเชิญก็น่าจะมีบทที่เขาเขียนให้เราออกมาเรื่อยๆ
อืม
ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอติดตามทางช่องเก้าวันอาทิตย์หกโมงเย็นบ้านนี้มีรักเดี๋ยวกำลังจะมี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 ตอนของผม
อืม อันนี้
on air
มี
มีครับ
อันนี้เดี๋ยวติดตามได้ก็ทางแฟนเพจของของดิวก็ได้เดี๋ยวก็มีอัปเดตกันแน่นอนเนาะ
ได้ครับผมใช่ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณดิวมากๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาฟังเพลงบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำมันเลยเวลาแล้วไง
ครับ โอ้ยไม่เปิดเลยเหรอ <laughs> โอเค
<laughs> ดุใส่กันเต็มที่ <laughs> วันนี้ขอบคุณดิวนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่กอฟด้วยครัับ
คร บ งั้นเดี๋ยวเราหลังเบรกกลับมานะครับก็เปิดให้ชัวร์ๆครับดิวครับนะเออวันนี้เสียงไม่ดีไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวค่อยมาร้องเพลงสดๆที่นี่แล้วกันนะ
อืม ได้ครับผมยินดีมาก
โอเค OK Love.
สนับสนุนโดย Just Pay จ่ายง่ายๆ สบายๆ จ่ายได้ครบทุกบิล ทุกรายการ ที่ศูนย์บริการลูกค้า ที โอ ที ทั่วประเทศ iPad iPhone ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฟรี Search Radio OK และ Android ดาวน์โหลดฟรีที่ Play Store
รอยสิว แผลเป็นนูน คีลอยด์จะสาบสูญหนึ่งใน Service of Excellence ที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ Aesthetic Scar ที่ราชเทวีคลินิก สวยครบทุกองศา พิฆาตรอยดำ ฝ้ากระหนึ่งใน Service of Excellence ที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ บริการปรับสีผิวและด่างขาว ที่ราชเทวีคลินิก สวย ครบทุกองศา
ผมอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชครับ ถ้าจะถามนิยามของคำว่าสุขภาพที่ดีคืออะไร อาจารย์ก็จะบอกว่าการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ทานได้ นอนได้ ทำงานได้ ออกกำลังกายได้ ไปเที่ยวไหนๆก็ได้ ลองคิดดูนะ ถ้าคุณทำในสิ่งที่บอกมาไม่ได้ทั้งหมด ชีวิตคุณมีปัญหาสุขภาพแล้วแน่นอน การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก มีคนเคยถามว่าเจอ